สององค์เนี้ย เอ่อถ้าเจ็ดหมื่นได้ไหมครับ เจ็ดหมื่น
เจ็ด
ใช่เจ็ดหมื่นก็ประเมินไว้คู่นี้เจ็ดหมื่นนะคุณอาบอกว่าต้องการเอาเงินไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแปดหมื่นโอเคครับอ่ะแปดหมื่นผมเช่า ผมเช่าให้ทีนี้
ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้คุณอาจะเอาเงินโอนหรือจะเอาเป็นเงินสดและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับคลิปนี้เช่าพระสัญจรกับผมนะครับหน่องรอดพิทักษ์ก็อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับก็พอดีคุณอาเจ้าของพระเนี่ยนำพระมาจากที่มาจากหาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
หาดใหญ่ครับ
มาจากหาดใหญ่นะครับก็ส่ง
มาจากกรุงเทพแต่ผมไปอยู่หาดใหญ่
อ๋อเป็นคนกรุงเทพนะดั้งเดิมเป็นคนกรุงเทพแล้วก็ได้พระเนี่ยมาสักตั้งนานแล้วนะครับตั้งระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็
ได้มาจาก สมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จสมเด็จสังฆราชองค์ก่อน
พระญาณสังวร
ได้มาจากมือสมเด็จสมเด็จญาณมีมีโอกาสได้ไปทำงานกับ
ครับ ฮะ
ไปมีโอกาสได้ไปเจอสมเด็จญาณได้ยังไงฮะ
พี่สาวผมก็เป็น ผู้ช่วย หมอ แผนกจัดซื้ออยู่โรงพยาบาลจุฬา
อ่า
แล้วก็เขาทำบุญเขา
ก็สนิทกัน
ทำบุญ
สมเด็จท่านแจก
ท่านแจกเลย
ท่านแจกกับมือเข้าไปหาท่านจะบอกเอานี่ไป
อ๋อ
แล้วก็ผมเห็นแล้วผมก็บอกขอผมได้ไหมเขาบอกได้
อ๋อนี่แสดงว่าติดตัวคุณอามา กี่สิบปีแล้วครับ
นานแล้วตั้งแต่
สิบกว่าปีแล้วเหรอปะ
ก็ ประมาณเกือบยี่สิบปี
เกือบเกือบยี่เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับอ่าฮะ
ครับ เพราะว่า นี่พี่สาวผมก็ยังอยู่แต่ว่าไม่รู้เรื่องแล้วไปเก้าเก้าสิบนะ
เก้าสิบแล้วเหรอครับ
ไอ้ที่ผมมาหาเนี่ย
เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ๋ออ๋ออ๋อที่ที่ว่าอยู่ที่อ้อมน้อยเนี่ยนะอายุเก้าสิบแล้ว อ่าเออ
เก้าสิบ
สมเด็จญาณท่านก็มีความเชื่อมโยงกับหลวงปู่โต๊ะ ท่านก็เหมือนกับแบบเป็นอ่า เป็นแบบแลกแลกเรื่องธรรมะกันนะครับอ่าเรื่องเรื่องเรื่องการปฏิบัติ
ครับ พูดแล้วขนลุก
การปฏิบัตินั่งสมาธิ
หลวงปู่โต๊ะ ผมน้องชายผมเรียนอยู่ที่ วัดประดู่ในทรงธรรม
อ่าครับ
นั่นนะก็ลูกศิษย์
ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเลยแล้วคุณอาก็เรียนวัดนวลด้วย
ใช่ครับ
เคยเรียนวัดนวลด้วยก็อยู่ใกล้ๆ
ผมเคยเข้าไปกราบไหว้
เคยเคยเคยเข้าไปกราบไหว้ไหม
ครับพอก่อนได้พระมาแต่ว่าผมไม่รู้พระอะไรแล้วคนอื่นพี่พี่ชายเอาไป
เออ ก็เลยขอขอกันไปหมด
อ่าแล้วก็หลวงหลวงพ่อลุ่ง
อ่าฮะ หลวงพ่อลูกวัดท่า
เหรียญหลวงพ่อลุ่ง
วัดท่ากระบือเหรอ
วัดท่ากระบือ
อ๋อครับ
นะเหรียญหนึ่ง โปเจงเอาไป
อ่า
เขาบอกนี่ของกูบอกก็ไม่ใช่นี่ของผมผมห้อยมาตั้งนานแล้วหลวงพ่อลุ่งแล้วก็หลวงพ่อแช่ม
อ๋อ
วัดตากล้อง
อ่าวัดตากล้อง
เออนั่น อยู่กับไอ้ลูกของพี่ชายผม
อ๋ออยู่กับลูกพี่ชายใช่ไหมครับแล้ววันนี้คุณอามีพระอะไรมานะครับ
ก็นี่มีเนี่ยนะที่ พ่ออยู่ก็เนี่ยอันเนี้ย
เป็น อันนี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับอันนี้เป็นพระปิดตาปลดหนี้จริงๆก็มีกล่องมาด้วย นะมีกล่องมาด้วยเป็นพระปิดตาปลดหนี้อันนี้ก็เลี่ยมทองมา อืมเลี่ยมทองมาเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตดูสภาพพระหน่อย
ผมยังไม่เคยให้ใครดู
ครับผิวค่อนข้างจะแห้งนะฮะ อืมแล้วแล้วอีกอีกองค์นึงเป็นพระอะไรนะครับอีกองค์นึง
ฮะ
นำมาไหมฮะ
พระสมเด็จอยู่
สมเด็จปกโพฮะได้มาสองรุ่น
อ่าฮะ
อันอื่นผมก็ไม่ได้มาหาไม่เจอ
อ๋อ แล้ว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 หมายหลวงปู่โต๊ะนี่ได้มาเยอะไหมครับหรือว่ามีแค่นี้
มีสององค์ฮะ
อ๋อครับ
ที่ได้มากับมือคือสององค์นี้
อือหือ
แล้วก็องค์ก่อนๆนะหลายอย่างแล้วหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
อ่า
ไอ้รุ่นแม่ทัพสร้างนะ
รุ่นเออครับรุ่นแม่ทัพ
ก็โดน ขโมยไป
โอ้น่าเสียดายยังเลยอ่ะ อ่าอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะอีกอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นสมเด็จ ปกล่องปีหนึ่งแปดนะครับ เราเรียกสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด พระก็เรียบร้อยดีนะตรงนี้ แล้วสององค์นี้คุณอาประเมินไว้เท่าไหร่นะครับ
อ๋อยังไม่ได้เข้า
คือช่วงนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้มันเงียบ
เงียบมากเศรษฐกิจตอนนี้เงียบมากเลยโดยเฉพาะสิ้นปีเนี่ยเป็นทุกปี
ใช่
คือปกติสิ้นปีก็เงียบอยู่แล้วแล้วมาบวกกับเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีครับก็แย่เหมือนกัน
เศรษฐกิจก็ล้มด้วยแล้วหลายหลายคน
มันมันก็เลยกลายเป็นผนวกกันเนี่ยราคาพระเนี่ยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงมา
ครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งบางที
บางรุ่นบางรุ่นเกือบบางรุ่นครึ่งหนึ่งบางรุ่นก็เกือบครึ่งแต่โดยเฉลี่ยประมาณสัก
เอ่อบาง เอ่อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแน่ที่ที่ราคาที่หายไปนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปดูมาสององค์ก็ไม่ไม่ไม่จบราคากัน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็อยากได้ราคาหนึ่งไอเราก็ซื้อได้แค่ราคาหนึ่ง ลูกค้าก็เลยต้องเอาพระคืนไป
อืม
สององค์นี้ประเมินไว้เท่าไหร่มั่งครับคุณอา
นี่ของของแท้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แท้ครับแท้ครับ
ป้าประเมินไว้เท่าไหร่เขาก็ถาม
ราคาราคาสององค์นี้
อ๋อราคา
อ่า
สององค์นี้ป้าตั้งไว้เท่าไหร่
ก็ต่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่สี่ห้าหมื่น
อันไหน
องค์เนี่ยฮะสี่ห้าหมื่นแต่ว่ามันสูงไปไม่ใช่
โอ้อันนี้ ใช่ใช่ใช่สี่ห้าหมื่นต้องเข้มเลย
ครับ
เนื้อต้องเข้มเข้มเข้มคล้ายๆสีอย่างเงี้ยเข้มเลย
นี่แค่แค่ เอ่อสองหมื่นสองหมื่นนี่ก็เต็มที่แล้วมั้ง
อันตอนนี้รุ่นนี้เล่นกันแค่หมื่น
มันมันมันไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงตอนนี้เล่นกันแค่หมื่นกว่าบาท
ไม่ถึง
พอราคาพระเนี่ย ราคาพระตอนนี้ราคา ราคาลงเนี่ยเวลาเวลาประเมินราคาซื้อขายก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่า
ครับ
เอ่อถ้าซื้อมาแพงก็จะขายไม่ได้ หมายว่าถ้าผมซื้อไปอ่ะ ซื้อไปแพงอ่ะผมก็ขายไม่ได้
ขายไม่ได้ถูกใช่ใช่
ใช่ขายไม่ได้ แล้วแล้วอย่างองค์เนี้ยองค์นี้เท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
ที่
ป้าตั้งไว้เท่าไหร่
ผมตั้งไปแสนหนึ่งแต่คงไม่ได้
โอ้ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึง
ถึงเลขแปดไหม
อืมไม่ถึงครับ คือข้างหลังสวย ข้างหลังสวยเลยตึงเลยแต่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ มีรอย
อะไร เขาเรียกเนื้อเขาแห้ง
ครับ
เนื้อเขาแห้งพอแห้งปุ๊บเขาก็เลย
แตกรายงาน
อ่าแตกลายงาใช่ใช่ใช่แสดงว่าเคยเคยส่อง
ครับ
อ่า
ก่อนก่อนก่อนที่ผมจะเอาไปเลี่ยมผมส่องดูแล้วว่า
เออ
มีรอยแตกแล้วมีเส้นเกศาแล้วก็
ใช่ใช่เขาเขา ใช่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 
ใต้ฐานนี่ก็มี
หลักสุด
ตะกรุด
ตะกรุดดำดำ
ครับ
อ่าใช่ครับใช่
สีเหลืองๆออกมาสีคล้ายๆสีเงินนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ไปทำบุญผมเห็น สมเด็จพระญาณสังวรท่าน หยิบมาสององค์แล้วก็โยนใส่มือพี่สาวผมเอาไป
อ๋อครับ สององค์เนี้ย เอ่อถ้าเจ็ดหมื่นได้ไหมครับ เจ็ดหมื่น
สองหมื่นเจ็ด
เจ็ด
ใช่เจ็ดหมื่น
พี่ขอเพิ่มอีกหมื่นได้ไหม
โอ องค์เนี้ยองค์เนี้ยผมประเมินไว้เอ่อหกหมื่นองค์นี้หมื่นหนึ่ง คือเมื่อ
หนึ่งเจ็ด
เมื่อก่อนเนี้ย
อันนี้อันนี้รวมรวมอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
รวมทองใช่ครับรวมทอง
ต้องรวมใช่ไหม
ใช่ครับใช่รวมทอง
พี่ขอเพิ่มอีกหนึ่งได้ไหม
อีกเป็นแปดหมื่นแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าแปดอ่ะพี่ปล่อยเลย
เพราะว่าตอนนี้ผมเดือดร้อนผมจะนี่ผมบอกตรงนะนี่
เออใช่เดือดร้อนมากตั้งแต่โควิดมาแต่ก่อนพี่มีร้านอาหาร
เนี่ย ไม่ไม่เคยได้นั่นเลยเนี่ยเนี่ยผมไปเครื่องกระตุ้นหัวหัวหัวใจ
แต่ก่อนพี่มีมีร้านอาหารนะวันหนึ่งสี่ห้าหมื่น
อ๋อ
แล้วทีนี้มันถึงเวลาที่จะต้อง
ขายอ่ะ
ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนถ่านใช่ไหมฮะ
ใช่ เปลี่ยนแบตเตอรี่
ครับ
อ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่าใช่
อะค่ะค่ะ
แบตเตอรี่
ใช่
เดือนต้นเดือนหน้าเนี่ยฮะ
เปลี่ยนอันนี้อะค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนยกชุดเลย
อ่าอ่าเพราะเพราะผมก็เคยมีเพื่อนที่เขา
ค่ะ ค่ะใช่
ใส่ตัวนี้ช่วยอยู่เหมือนกัน
ผมถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าต้องเตรียมประมาณหกหมื่นผมงงเลย
อืม อ่ะ
ตั้งไว้แสนหนึ่งอ่ะตั้งค่ารักษาอะไร
ก็เอ่อพอดีคุยกันแล้วก็เห็นเห็นเห็นทางคุณอาผู้ชายกับคุณอาผู้หญิงมีความตั้งใจนะครับที่นำพระมาให้ผมถามนิดนึงรู้จักผมได้ยังไงครับ
ดูในเฟซ
ผมดูที่ YouTube ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณอาถือแป๊บนึง <laughs> ถือหน่อยถือถือผู้ใส่ไมค์
ในเฟซไหมในในเฟซ
รู้รู้จักรู้จักผมได้ยังไงครับ
ผมดูใน YouTube โทรศัพท์ผมครับ
YouTube หรือเฟซในเฟซปะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่ไม่มีเฟซที่ไม่มี
อ๋อ YouTube อ่ะ
เอาดูใน YouTube
ผมอยู่ YouTube ผม
อ๋อ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวยังมีอยู่เลย
ดูใน YouTube ใช่ไหมอ่าแล้วแล้วทำไมถึงถึงเลือกมาหาผม
ครับ คือผมดูใน YouTube ตั้งหลายคนแต่ว่าผมสนใจที่คุณ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เลยบอกว่าคนอื่นผมยังไม่ติดต่อ
อ๋อเหรอครับ
แบบผมจะเดินทางมานี้แต่ว่าผมไม่ได้บอกคุณว่า ผมจะไปหาเขาแต่ผมตั้งใจมาหาคุณก่อนเลย
โอ้ครับ
ไม่แกแกเห็นในของน้องอ่ะ
อันนี้
ครับ
แกบอกว่าเออแบบ
เอ่อ คือคือคือเห็นรูปเห็นหน้าแล้ว
น่าจะไว้ใจได้อะไรแบบเนี้ย
มันเหมือนกับเออ ถูกต้องตาต้องใจ
ถูกชะตาเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันนะ ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับก็อ่ะคุณอาตั้งใจมาหาจากหาดใหญ่เลยนะครับก็มีการส่งรูปมาดูแล้วก็คุณอาน่ารักมากเลยนะบอกบอก
นะ คือผมมีอะไรผมพูดตรงๆ
บอกว่าเดี๋ยวให้ผมดูราคาดูพระก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคากันว่าผมอาจจะประเมินไว้เท่าไหร่แต่คุณอาก็ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับแต่ว่าผมเองก็วันนี้จริงๆแล้ว จบไม่จบนี่ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็แค่เราหน้าทำหน้าที่ของเราโดยการที่มาดูให้แต่ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยกับราคาพระที่ เริ่มที่จะ ลงเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้การประเมินซื้อขายก็ค่อนข้างจะยากครับก็ประเมินไว้คู่นี้ เจ็ดหมื่น นะคุณอาบอกว่าต้องการเอาเงินไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แปดหมื่น โอเคครับอ่ะ แปดหมื่น ผมเช่า ผมเช่าให้ทีนี้
ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้คุณอาจะเอาเงินโอนหรือจะเอาเป็นเงินสด ถ้าเงินสดเงินสดก็เตรียมมาให้เหมือนกัน
ก็
เป็นเงินสดไหม
ถ้า ฮะ
เป็นเงินสดไหม
จะเอาเป็นเงินสดไหม
อ่าได้
อ่าเป็นเงินสดนะ
ร้านจะได้ไปจ่าย
อ่างั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมละเดี๋ยวผมให้เงินสดก็อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอบคุณคุณอาทั้งสองคนนะครับที่อุตส่าห์นำพระมามาแบ่งให้แล้วก็เป็นพระที่รับจากมือสมเด็จสมเด็จญาณเองเลยใช่ไหม
ขอบขอบคุณครับ ครับแล้ว อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วถ้ามีอย่างอื่นด้วยวันหลังผมติดต่อคุณ
ถ่ายรูปมาดูครับถ้าอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยเป็นพระทางใต้ก็ได้นะ
ครับ ครับ
พระทางใต้ก็อย่างหลักๆก็หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน
เอ่อ
หลวงพ่อ
เหรียญหลวงพ่อคล้ายเนี่ยมีนะฮะ
แต่ว่ามีคนขโมยไป
แต่แต่
อ๋อ
เป็นรูปไก่ปลาก็
ว่าอยู่ที่
อ่าอ่า
ก็เปลี่ยน
อยู่ที่แขกอะแขกยังอยู่ไหมหาย
แล้วก็อาจารย์นำ
ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
หายไปใช่ไหม
อาจารย์นำก็ได้นะอาจารย์นำ
หาย
พ่อท่านเขียววัดหลงบนอาจารย์นำวัดดอนศาลาก็ได้หลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองก็ได้
ครับ ครับ
นะหลวงพ่อคล้ายแล้วก็ หลวงปู่ทวดวัดช่างให้
เลขเลข
ครับครับลองลองลองถ่ายรูปส่งมาดูได้ก็โอเคฝาก
เขา
อี พี นี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับใครมีพระดีๆก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไลน์ แอดนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตอนต้นรายการนะครับไปกดแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปครับก็สวัสดีครับ